ไป มึงกินอิ่มแล้วก็ไม่รอลูก ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไหนมา โอ้โอ้ยแม่ซื้อไม่ทันลูก เออ โอ้ยอร่อยเลยเอากินโอ้ยหายใจบ้างลูกหายใจบ้าง ไปไหนมา อิ่มแล้ว เอาไปพาลูกกลับ ไปเหนียวพาลูกกลับไปกินอิ่มแล้วก็พาลูกกลับ ไป อ้าว พาออกช่องทางธรรมชาติด้วยนะ เอาไป ไป ไปกับแม่ ทางธรรมชาติออกไม่ได้ เหนียวรอลูกด้วย แม่ ไปไปมึงกินอิ่มแล้วไม่รอลูกเลยนะ เอาไปพาลูกกลับบ้านไป ไปกลับบ้านนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเจอกันใหม่ ไป กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วครับกินอิ่มแล้วก็กลับบ้านนะอ่ะไปบ้านอยู่นู่น ห่างจากเราประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร เอาไปพาลูกกลับบ้านโอ้กินอิ่มไม่รอลูกเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย